ไปดูภูมิใจไทยนะคะภูมิใจไทยตอนนี้ไม่ต้องขวาดบ้านแต่ต้องขยายบ้านเวลาเราขยายบ้านเราทำยังไงฮะเราจะปลูกอีกหลังหนึ่งไหมต่อเติมไหม
อืม อืม
หรือเราจะแบบต้องอะไรคือตอนนี้ภูมิใจไทยคุณเหนื่อยมากในการที่จะต้องขยายบ้าน
ต้อง ทุบฝาไปอะไรเงี้ยนะ
ทุบฝาไป
อ่า
ก็ต้องมีเก้าอี้เพิ่มโต๊ะเพิ่มเตียงเพิ่มเอ่ยใครจะอยู่กินใครจะไปกลับนะเราจะอยู่
อ่าเก้าอี้เพิ่มอืม
คนจังหวัดไหนอาหารอีกอ่ะ
อ่าต้องขยายครัว
โอ้ครัวภาคใต
เอ้อ
ครัวภาคใต้เนี่ย
เออใช่ใช่
ไม่เคยมีครัวภาคใต้เลย
เพราะว่าคนอีสานก็กินรสดึงภาคใต้ก็เผ็ดเผ็ดหน่อย
ก็อีกรสหนึ่ง
อ่านะคั่วกลิ้งมาต้องคั่วกลิ้งมาแล้ว
ทำไม ช่วงนี้กำลังหัดทำนะคะครัวภาคใต้รีบมารีบมาวันนี้นะคะคุณแนนบุญยธิดาคุณแนนบุญธิดาสมชัยสสอุบลโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็พูดถึงกรณีเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนเลยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นท่าไม้ตายมากการเดินหน้าฟ้องร้อง
อ่า <laughs>
คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคณะที่ 26 ของกกต.ค่ะ <coughs> น้องแนนบอกว่าเบื้องต้นนะคะพี่ได้ตรวจเช็ครายชื่อทั้งหมดทุกคนที่มีหมายเรียกเมื่อวานมีหมายเรียกกันนะคะตั้งแต่หัวหน้าพรรคจนถึงกรรมการบริหารพรรคทุกคนและสสบางส่วนตามรายชื่อที่ออกไปแล้วอันดับแรกเลยได้ทำหนังสือขอเลื่อนการชี้แจงออกไปเป็น 30 มิยอนะคะแต่อยู่ที่กกต.ว่าจะให้ไปชี้แจงวันไหนเนื่องจากในหมายเรียกเนี่ย อันตัวข้อกล่าวหาน่ะพี่ก้อง มันไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดและไม่ได้แนบหลักฐานอะไรมันเลยในหมายเรียก
อืม
เป็นหมายเรียกที่แบบออกกันแบบ
กว้างๆเป็นทะเลเลย
<laughs> กันแกน
เออ
กลัวๆ ทีนี้ดังนั้นสิ่งที่จะรอก็คือว่าหลังมีการยื่นหนังสือขอเลื่อนไปแล้วเนี่ยกกต.จะให้ไปวันไหน
อืม
นะดังนั้นเรื่องที่จะมีการฟ้องก็ต้องเป็นกระบวนการหลังจากนั้นให้ไปวันไหนเราก็ไปตามหมายเรียกไปถึงเรียกเสร็จแล้วก็ไปคุยไปพูดกันส่วนจะส่งฟ้องไม่ฟ้องอันนี้ก็ว่ากันนะฟ้องยังไม่มาตอนนี้
อืม
น้องแนนก็บอกว่าเมื่อตรวจสอบหมายเรียกและนำของหลายคนมาเทียบแล้วเห็นได้ชัดว่าหนังสือทุกตัวอักษรเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะเปลี่ยนแต่หัวชื่อและไม่ได้ระบุหัวข้อกล่าวหา
อืม
ซึ่งอันโดยปกติแล้วเนี่ยกกต.จะต้องระบุเวลาสถานที่ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรกับใครแต่คราวนี้เนื้อหาเหมือนกันหมดทุกคนเลย
อืม
หมดเลยอันนี้เนี่ยขีดเส้นเลยนะลักษณะของหมายเรียกเนี่ยเนื้อหาในหมายเรียกเหมือนกันหมดทุกคนบางฉบับที่หลายคนได้รับเนี่ยหัวเรื่องหัวเนี่ยเป็นชื่อหนึ่ง
อ่า
หางเป็นอีกชื่อหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเหมือนกับว่าไปสลับเอกสารกันมา
อืม
ทุกคนจะได้รับ2ฉบับจากกกต.กลางและกกต.จังหวัดมันเลยสลับกันไง
อืม
อันนี้คือกกต.นะคะต้องยอมรับว่าเด็กมันตบหน้าด้วยหมายเรียกนะคะ
อันนี้คือภูมิใจไทยเนี่ยเขาดูละเอียดและจับผิดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมว่าเอกสารที่ออกมามีพิรุธ
ค่ะค่ะ ทีนี้ถามว่าการที่กกต.เรียกระดับหัวหน้าและแกนนำพรรคกกต.นะคะเรียกหัวหน้าและแกนนำพรรครวมทั้งเนวินชิดชอบด้วย พรรคภูมิใจไทยอาจถูกมองว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการฮั้วสวจริงโฆษกภูมิใจไทยบอกว่าถ้าพี่ไปตามข่าวดูนะพี่จะพบว่ามีความพยายามลากภูมิใจไทยเข้าไปเกี่ยวข้องในเกมตรงนี้ตลอดเวลาทางพรรคบอกเลยว่าเรามั่นใจในหัวหน้าพรรคกรรมการพรรคและสสที่โดนกล่าวหาเราสามารถแก้ต่างได้ทุกกรณีและเมื่อ 16 มิ.ย.ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้แหละค่ะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็พูดชัดเจนว่าดูเป็นเกมการเมืองชัดๆคุณอนุทินพูดเลยว่านี่มันเป็นเกมการเมืองชัดๆเพราะโดยปกติเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยข้อกล่าวหาจะระบุว่าคนไหนทำอะไรผิดหรือนำไปสู่การยุบพรรคในสมัยก่อนก็จะเป็นเหตุมาจาก1หรือ2บุคคลแต่กรณีนี้นี่มันไป หวานไปทั้งคณะ และเมื่อดูเนื้อหาสาระเห็นได้ชัดว่ามองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าไม่ใช่เกมการเมืองไม่ได้เลยนะคะถามว่าประชาชนอาจมองภาพลบกับภูมิใจไทยไปแล้วแนนบอกว่าที่ผ่านมามีการใช้ชื่อย่อใช้ชื่อเลขขานสีซึ่งเหมือนกับชื่อเล่นที่แต่ละพรรคมีโดยไม่ได้ระบุชื่อพรรคแต่ครั้งนี้เอ่ยชื่อพรรคภูมิใจไทยและคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทั้งหมดคือนายณัฐพรโตประยูรกุสุมาลาวตีสิริโกมุตพรรคภูมิใจไทยก็ได้ฟ้องร้องไปแล้ว2คนล่าสุดรอดูวันที่เข้าไปรับทราบอย่างไรก็ตามแนนย้ำว่ากกต.ต้องเอาหลักฐานทุกอย่างมาให้ดูอยู่แล้วเขาถามมาว่าเหมือนกับว่ามันพุ่งเป้า ไปที่การล้มพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม แนนบอกว่าคงตอบเหมือนหัวหน้าพรรคแหละว่านี่คือเกมการเมืองเต็มๆพอพุ่งเป้ามาที่กรรมการบริหารพรรคทุกคนว่ามีใครบ้างก็คือมีเจตนาล้มภูมิใจไทย
อืม
ล้มกรรมการบริหารพรรคคือล้มภูมิใจไทยแต่ภูมิใจไทยประกาศพร้อมสู้เพราะมั่นใจในข้อเท็จจริงและเชื่อว่าไม่สามารถล้มได้ไม่มีทางพร้อมสู้มั่นใจในข้อเท็จจริง ไม่สามารถล้มได้ไม่มีทางนี่เธอคิดดูละกันเธอคิดดูกันละกัน